อาจจะเป็นอย่างนั้นมามาถามว่าเวลาเล่นหนังจริงๆแล้วรูปร่างหน้าตามันเป็นไงกายชอบฉากไหนมากที่สุด
ก็คงจะเป็น ฉากอารมณ์อะครับ คือมีฉากผมเล่นกับบิ๊กเป็นฉากอารมณ์ที่แบบว่าต้องเหมือนเพื่อนทะเลาะกัน ก็ผมก็แค่กลัวแบบว่าผมผมก็คือผมไม่เคยเล่นแบบ action มาก่อนผมก็กลัวแบบบิ๊กจะเจ็บอะไรมากเพราะถ้าถ้าเล่นไม่เหมือนจริง มันก็ดูไม่เหมือนจริงแต่ถ้าเล่นเหมือนจริงมันก็อาจจะเจ็บตัวได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เลย ทำไปจริงๆ แล้วก็คือเป็นการผลักกันต่อสู้กันนิดหน่อยก็ ก็หัวโนนิดหน่อยครับ
คือ take เดียว
เทคเดียว
take เดียวเลย
ต้องการถ่ายให้เหมือนภาพจริงๆที่เกิด
ครับ
ไม่ใช่ภาพในหนังต้องการให้เห็นเหมือนกับคนเป็นลักษณะนั้นจริงๆ
คนทะเลาะกันจริงๆ
ก็สมน้ำหน้าแล้วนะฮะหลอกเขาสักขนาดนั้นถึงเวลาก็ควรโดนอย่างนั้นนะฮะ
<laughs> เซ็ง
บิ๊กชอบฉากไหนมากที่สุด
คงจะเป็นฉากวิ่งครับ
อ้าว
ฉากวิ่งเพราะว่าฉากนั้นเนี่ย คือคือคือเหมือนพอเรารู้ความจริงแล้วอืมเราเสียใจอะไรเงี้ยคือฉากเนี้ย
อ๋อ
วัยรุ่นไทยส่วนใหญ่เนี่ยดู เอ็ม วี หรือว่าดูสื่อต่างๆแล้วจะเอาไปทำตาม
เออเออเออ เออเออ
มันสะท้อนเราก็คือ เราก็จะทำตามว่าเนี่ยฉันจะวิ่งโอ้โหฉันเสียใจฉันจะวิ่ง ซึ่งแบบ
เออ
วิ่งทำไม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสริมนิดนึงคือมันจะยากตรงที่ว่า
เออดีเลยอันนี้ดีเลยคือคือคนวิ่งในเรื่องก็วิ่ง
ไม่ออกครับ
ใช่
เพราะดูมิวสิกดู เอ็ม วี มาเยอะ
เออใช่ป่ะ
ก็พอนั้นเสียใจไม่รู้จะทำอะไรวิ่งมัน
วิ่ง
ไม่รู้
ดีกว่า
เออ
จะทำอะไร
ถูก
เฮ้ยคุณโง่จริงๆอ่ะ ให้คุณโง่ในสมหนังเลยว่ะ
คือมันรู้สึกแบบเสียใจไม่รู้จะทำอะไรฉันแบบ
อืม
วิ่งวิ่งแล้ว
ไม่แต่แต่ที่มันยากอย่างอีกอย่างหนึ่งคือ one take ครับ
อืม
แล้วผมมีการเปลี่ยน speed กล้องเปลี่ยน speed กล้องคือการทำจากภาพปกติให้มันช้าลง
อ่า อืม
อัตโนมัติโดยไม่มีการ cut
แจ่ม
แล้วผมต้องให้ take เดียวเพราะว่าผมไม่ได้เตรียมมาใครเลยเพราะไม่มีตังค์จ่ายเทศกิจพี่ต่อย
อืมอ่าอ่า
ผมวิ่งจากต้นถนนไปสุดอีกถนนหนึ่งโดยที่ระหว่างทางเนี่ยมันจะมีสี่สามแยกสี่แยกเขาห้ามไปหลบรถเด็ดขาด
อ่า อ่า เข้าใจต้องวิ่งเอง
ต้องวิ่งต้องเดินต้องวิ่ง
ตายเป็นตายว่าง่ายๆตายเป็นตายเป็นฉากที่สุดยอดมากสำหรับคุณ
ตาย ครับ
ครับมาที่นางเอกบ้างครับฉากฉากไหนครับ
ถ้าสุดยอดเลยใช่ไหมคะก็ กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวทำไมครับเมย์
เพราะว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ยจะไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนเลอดังเท่านี้มาก่อนค่ะ
อ๋อ เหรอ
ค่ะ
อันนี้ต้องทำ
ใช่ค่ะคือมันจะต้องแบบว่ามีอีกอย่างนึงคือไม่ใช่เลอดังอย่างเดียวซดน้ำก๋วยเตี๋ยวดังมาก
อืม
แล้วคือไม่ใช่ครั้งเดียวคือซดไปเรื่อยๆคือว่าหนอนน่ะสอนสอนว่ากินก๋วยเตี๋ยวยังไงถึงจะอร่อย
อืม
ถึงจะได้รสชาติดีที่สุดนั่นคือการกินอย่าง
อืม เขาสอนเราก็เชื่อ
เราสอนเขาค่ะ
อ๋อเราสอนเขาเราเลยต้องทำเป็นตัวอย่างให้ดู
เราเลยทำเราเลยทำให้เขาดูแล้วก็
อุ้ยตายนี่โง่จริงๆ
แล้วมันก็ทำด้วย
เออ
เออก็ทำครับ
อันนี้ อันนี้โง่จริงๆเลยนะฮะ
เราไม่เป็นครับ
ดีมากครับนั่นคือฉากที่ประทับใจมาก
ค่ะเพราะว่าได้เลอเต็มที่มากวันนี้อิ่มลมเลย
เอออ่ะไปสุดท้ายเลยที่คุณมิ้น
ค่ะ
ฉากไหนครับ
ชอบชอบฉากที่แบบว่าเอ่อเหมือนพี่บิ๊กเขาสอนดนตรีเรามาตลอดแล้วทีเนี้ยเราชนะการประกวดในการประกวดดนตรีแล้วแบบเหมือนทั้งคู่ก็จะลืมตัวแล้วก็กอดกันอย่างเงี้ยแล้วก็มองตากันซึ้
อืม
ชอบเพราะได้กอดปีกแค่นี้
ง โอ้โห
อุ้ยได้กอดบิ๊กยังอย่างนี้นะถ้าได้กอดกายยิ่งกว่านี้อีกนะ
โอ้
ฮะ
คัดไม่ยอมปล่อย
เออเออ
ตายละ
ทำไมไม่บอกหนังบอกให้มีกอดพี่กังพี่กายบ้างอะ
นั่นดิพี่บุ๊ก
เออเออในหนังแทบจะไม่เจอกันเลยนะฮะ
แทบจะไม่ได้เจอเจอกันแบบวันแรกแล้ววันสุดท้ายเอาวันนี้เจอกันแค่สองวันเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เจอกันเลย โอ้เศร้าเลยเศร้าเลย
นี่จำได้ขนาดนั่งนับเลย
เออเออ ป้าป้าคุณจะไปกดเมย์เขานะครับที่เมย์เขาพูดเขามีโมโหนะฮะ เมย์ฮะเล่นหนังไปเล่นหนังมาได้ข่าวเป็นแฟนกันเลยจริงไหมฮะ
เออเออใช่ลืมลืมลืม
เออ
สนิทกันค่ะ
สนิทกันมากไหมฮะ
ก็ระดับหนึ่งค่ะ
อืมเป็นญาติพี่น้องกันเหรอ
เออ
ตอบมาสิ
กายต่อเลย
กายครับสนิทกับเมย์มากไหมครับ
ก็สนิทค่อนข้างมากครับ
เหรอครับล้วงกระเป๋าอะไรครับปืนหรือเปล่าครับ สนิทเขาเขานิสัยดีไหมครับ
เอ่อนิสัยดีนะครับเมย์คนนิสัยตั้งใจทำงานแล้วก็
มองตาเขาสิครับไม่ต้องมามองตาผม
แล้วก็ไม่คือแบบเป็นคนแบบไม่เรื่องมากครับไม่ไม่ได้แบบว่าไม่เป็นคนงี่เง่าหรืออะไรนะครับ
ครับและเราล่ะครับเรื่องมากไหมครับ
บางโอกาสครับ
บางโอกาสที่สุดนะที่สุดมีแต่คนบอกว่าที่สุดทั้งกองมีคนเดียวที่บอกไม่
แต่ไม่แต่ไม่เรื่องมากกับพี่เมย์นะคะ
ที่ อ๋อ
แต่แต่พี่กายมีรับได้หมดทุกอย่าง
เออ
โอ้โห
เอาแล้วเมย์
ต่อหน้าสื่อ
ออกไปคุยกันข้างนอก
เออฉันบอกแล้วศึกนะไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านนักหรอกเมย์มันอยู่แค่ใกล้ๆบ้านนะไม่ต้องไปหาที่ไกลนักหรอก แต่นี้หนังทั้งหมดโทนทั้งเรื่องคุณให้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ผมมีความสุขที่สุดในโลกดีกว่าตอบแค่นั้น
โอ้โห คนเราหยุดไปเจ็ดปีไม่อยากทำหนังเลย
<laughs> ครับ ครับ
เบื่อแล้วกับวงการหรือเบื่อกับอะไรทั้งหมดที่ว่ามันเป็นหนังแต่พอเสร็จแล้วพอมาได้ทำ
ครับผม ฮะ
มันใช่ไม่ใช่
อ่า ชัดเจนแล้วครับเรื่องนี้ชัดเจนตัวผมที่สุดแล้วก็ มันได้โชว์สิ่งที่เราอยากจะทำต้องขอบคุณ M Picture ขอบคุณ เอ็น จี อาร์ ขอบคุณ ดอกเตอร์ Head ที่ ที่ให้ความสุขเหล่านี้เกิดขึ้นจริงๆครับผม
และนี่คงเป็นคำที่ท่านผู้ชมคงอยากได้ยินด้วยเหมือนกันนะฮะคำที่คนรักของท่านหรือคนที่ท่านรักแล้วเดินเข้าจู่เดินมาบอกท่านว่าเขารักท่านเนี่ย คือใครก็อยากได้ยินว่ารักกันมันจะเป็นจริงหรือไม่จริงลองดูครับหนังไทยคนไทยไม่ส่งเสริมแล้วใครจะส่งเสริมอยากได้ยินว่ารักกันครับ และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการ Tonight Show ขอมอบให้กับผู้กำกับและนักแสดงทั้งหมดจากอยากได้ยินว่ารักกันต้องขอบคุณทุกๆคนจริงว่ากันจริงๆแล้วนี่ใหม่เอี่ยมอ่องทั้งนั้นเลยนะฮะยกเว้นผู้กำกับคนเดียวนอกนั้นดาราใหม่หมดเลยแม้บางคนจะเคยอยู่ตรงไหนมาแล้วก็ตามแต่การเล่นหนังรับรองว่าเรื่องแรกเรื่องแรกแล้วก็หวังว่าหนังจะประสบความสำเร็จนะครับ
ขอบคุณมาก
แล้วหวังว่าคนไทยนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ใช่แต่เรื่องนี้เรื่องไหนก็ตามถ้าเป็นหนังไทยผมสนับสนุนผมก็อยากให้คนไทยสนับสนุนด้วยบางครั้งการยิ่งดูของท่านมากๆการวิจารณ์ท่านมากๆการเข้าไปยุ่งและไปเกี่ยวข้องกับหนังไทยมากๆก็จะทำให้วงการหนังไทยเจริญก้าวหน้านั่นคือสิ่งที่เราฝากไว้และนี่อีกเรื่องที่ฝากอยากได้ยินว่ารักกันครับ